อ่าครับ เริ่มงาน เกียร์ได้ล้างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ มาขั้นตอนต่อไปครับผม ถ้วยดิฟล้างสะอาดปิ้ง เกียร์เราก็ทำสะอาดความสะอาดเรียบร้อยครับ ห้องเกียร์ด้านนอกด้วยครับผม เก็บรายละเอียดไปทีละขั้นตอนนะครับ น้ำมันดิฟด้านหน้าครับ เฟืองบายสีเราก็ชิมแหวนให้เรียบร้อยนะครับ มาดูด้านหลังกันครับ ก็ทำความสะอาดไว้เช่นกันครับผม ถ้วยดิฟห้องเกียร์ด้านหลังเราก็ชิมแหวนให้ด้วยนะครับ เฟืองแกร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆ หมอนด้านหน้าเบี้ยวมานะฮะ ติดตั้งปีกนกเรียบร้อยครับ เสาชักเลี้ยวที่ถอดออกเพราะว่าลูกค้าติดตั้งน็อตมาผิด ซีฮับยังใช้ตัวเดิมนะครับ เพิ่มเติมฮับไลท์อลูมิเนียมตรงรุ่น ติดตั้งสเปอร์กลางเรียบร้อยนะครับ เป็นเหล็ก สามสอง พี ห้าสิบเอ็ด ที นะครับ ส่วนเฟืองเดิมเป็นพลาสติกนะครับ รถเดิมๆเป็นพลาสติกนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชักเลี้ยว ประมาณนี้นะครับ พี่แกมีเซอร์โวมือสองมาด้วยนะ แล้วก็ค้ำแดง แล้วก็แปลงดุมสิบเจ็ด สิบสองออกสิบเจ็ดนะครับ เป็นมือสอง พี่แกหามาเองนะครับ กระดูกหมางอมาหน่อยนึงนะ เดี๋ยวจะไปดัดให้อีกสักนิดนึง ไปดัดมาให้แล้ว พอได้อยู่นะ <laughs> ไม่ต้องเสียตังค์ ติดตั้งค้ำแดงลูกค้าหามา ติดตั้งเซอร์โวมือสองลูกค้าหามาครับ เพิ่มเติมพัดลมระบายความร้อนหน่อย สายไฟแล้วก็ย่นให้เรียบร้อยนะ เก็บสายนะครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกนิดนึง เช็คระบบหน่อยครับ สวิตช์มันเสียมานะ แต่ก็ยัง calibrate ได้อยู่นะ อันนี้เป็นมือสองมา มาดูนะถาดแบตเราก็ตัดให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมสายรัดแถมให้สองเส้น เก็บสายไฟก็จะออกมาประมาณนี้ เซ็ตน้ำมันโช้คนะฮะ เซ็ตน้ำมันโช้คเรียบร้อยครับ ลูกพี่แกล้งเปลี่ยนล้อ buggy ไปเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ครับผม Magma จากสระแก้วหรือเปล่าไม่รู้ พร้อม test แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ